สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมานะครับชมหน้างานของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้อัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ มาพบกับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า หก สี่ ห้า แปด ศูนย์ หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปด นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับความคืบหน้าของเรานะครับ ตอนนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ <laughs> ในรูปแบบการอยากอยู่เงียบๆกับธรรมชาตินะครับ ในการออกแบบนะครับ อยากอยู่แบบเป็นการส่วนตัวนะครับ ที่ผมออกแบบให้นะครับ คือให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงกลางนะครับ ขุดคลองนะครับ ล้อมรอบนะครับ คลองความลึกอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตรกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปหาเกาะนะครับ คือเราจะไม่ทำจุดใกล้ตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปด้านนู้นคือนะครับ จะให้ทางเข้าจะยากนิดหน่อยนะครับ ในการเข้าไปหาเกาะจะอ้อมไปนะครับ นี่นะครับ ในการออกแบบของเรานะครับ ไม่มีแบบที่วาดไว้นะครับ เป็นแบบที่จินตนาการมาจากความรู้สึกที่ว่าเราอยากอยู่แบบไหนนะครับ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็เลยจัดการขุดให้ท่านเจ้าของเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของอยากอยู่ตรงนี้แหละ อยากอยู่ตรงนี้แหละ แต่ที่เจ้าของให้แบบมาก็แบบพื้นๆนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำแบบนี้นะครับ แต่ผมก็จัดการให้เลยนะครับ นี่นะครับทางเข้า ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อเหมือนกันนะครับ อาจจะเสียวนะครับ ตรงโค้งเพราะว่าเราก็ไม่ได้วิ่งรถถึงร้อยถึงอะไรนะครับ เวลาจะเข้าสวนเนาะ ถ้าพูดถึงว่าเวลาปลูกต้นไม้ไปก็ ไม่เสียวแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้เป็นบ่อนะครับ ไปด้านนู้นนะครับ ด้านนี้ยังไม่ขุดนะครับ ว่าจะขุดวันนี้นะครับ เป็นคลองนะครับ เป็นคลองไปด้านนู้นนะครับ คือจะ ให้ธรรมชาติที่ว่าที่เราเข้าสวนเข้ามานะครับ จะให้เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ นะครับ ให้ปลาวิ่งต้อนรับเวลาเราเข้าสวนนะครับ <laughs> เหมือนที่สวนผมนะครับ เวลาเข้าไปอย่างนี้เขาจะวิ่งหา อันนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ ตั้งแต่ปากทางเข้ามานะครับ เพราะว่าเป็นคลองล้อมรอบนะครับ นี่นะครับ เนื้อที่ที่เราทำให้ที่อยู่อาศัยตรงนี้ก็นะครับ เอา ตามทิศทางลมนะครับ เพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะ ได้ อากาศที่เย็นสบาย ในหน้าร้อนนะครับ ลมพัดมาจากทิศตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับ จะพัด พัด พัดผ่านน้ำมาหา ตัว ที่อยู่อาศัยของเรานะครับ ก็จะทำให้อากาศเย็นสบายได้ทั้งวันนะครับ ในการออกแบบของเราก็อาศัยธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะครับ มาชมด้านนี้เลยเกาะ นะครับ เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับนี่ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ รวมๆแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ ปล่อยปลาก็ได้เยอะนะครับ ความลึกอยู่ที่สามเมตรนะครับสามเมตรกว่า เกือบสี่เมตรนะครับ เพราะว่าต้องการเอาดินมาทำถนนทำเกาะนะครับ แล้วก็ เราจะเน้นไม่ขุด เอ่อเราจะเน้นวางท่อนะครับ ไม่ขุดต่อเชื่อม เพราะว่า สาเหตุทำให้ ถ้าการขุดต่อเชื่อม มันทำให้ ทาง เดินของเราไม่สะดวกนะครับ ต้องวิ่งทางเดียวแล้วก็อ้อมนะครับ ก็ผมมา ในสไตล์ ความคิดของผมนะครับ คือการวางท่อแทนนะครับ คือให้ ทางนะครับ ให้ทาง เดินได้สะดวกคล่องนะครับ ไม่ว่าจะเข้าออกตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นบ่อนะครับ นี่นะครับ คือล้อมรอบไปหมดเลยนะครับ ด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็นนา ก็จะเป็นทางออกไป ด้านโน้นไปหา บ่อใหญ่ด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับ ที่อยู่อาศัยอยู่ด้านนี้มองมาก็จะเห็นนานะครับ สำหรับต้นไม้ที่อยู่บน คันนาเมื่อก่อนนะครับ ไม่ได้ถมโคลนนะครับ อย่างต้นมะม่วงอะไรก็ไม่ได้ถมโคลนนะครับ เพราะว่าเป็นคันสะเก่านะครับ ที่เขาได้ปลูกไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็มาตกแต่ง location ใหม่ อย่างเช่น ตรงนี้ก็เป็นบ่อเก่านะครับ เราก็ลอกให้ใหม่นะครับ แล้วก็เจาะธนาคารน้ำใต้ดินให้นะครับ ในจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ น้ำเกือบล้นไปด้านโน้นแล้วครับ น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะล้นไปหรือไม่ตอนเย็นหรือคืนนี้เลยนะครับ เหลือนิดเดียวประมาณห้าเซนนะครับ จะล้นไปด้านโน้น เพราะว่า วันก่อนผมได้ทำการสูบนะครับ มาใส่คลองด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ล้นไปด้านโน้น เพราะว่าผมยัง ขุดอยู่กลัวว่าน้ำมันจะล้นไปแล้วขุดไม่ได้สวยนะครับ เราก็ นี่นะครับดู ให้ดูภาพรวมๆท่านใดที่กำลังคิดจะ หาข้อมูลในการออกแบบนะครับ ที่อยู่อาศัยโดย ให้เป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นที่เงียบสงบสำหรับ ที่เราอยู่นะครับ ก็ ดูได้นะครับชมได้นะครับในการออกแบบ นะครับ นี่ ไม่มี การวาดแบบมาก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นบ่อเก่านะครับ ว่าเราก็มา เปลี่ยนเป็นโฉมใหม่จากบ่อสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับเมื่อก่อนเราก็มาทำคดโค้งให้ ดู เป็นบรรยากาศนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ นี่เป็นเกาะล้อมรอบดูหลังคันนะครับ หลังคันกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับ เพื่อที่จะปลูก ต้นไม้ปลูกผักพืชได้ นะครับถ้าเล็กเกินไปนะครับรถก็ไม่สามารถสัญจร ไปมาสะดวกคือเราจะเน้น เรื่องการสัญจร นะครับการเดินการเอารถ ให้สะดวกนะครับเวลา เพราะว่าเราปลูกต้นไม้มานะครับวัดจาก ขอบบ่อหรือขอบ เบิมนะครับเราก็วัดเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งเมตรกว่า ด้านนอกนะครับ ฝั่งแดนของเพื่อนบ้านก็จะวัดเข้ามาอีกนะครับมันก็อาจจะเหลือ ตรงกลางประมาณสี่เมตรก็พอดีนะครับ จะสะดวกนะครับนี่ ชมนะครับความลึก นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ เล่าให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมได้ได้ทราบใน จุดตรงนี้ด้วยนะครับ ในการออกแบบนะครับ มี เอฟ ซี บางคนบางท่านนะครับที่โทรมาปรึกษา ผมนะครับที่ ทำไปแล้วนะครับคือประโยชน์ใช้งานไม่ได้จริงนะครับ ก็คือในการออกแบบบางคนเห็นแต่ว่าแบบสวยนะครับแบบสวยแล้วเราไม่คำนึงถึง พื้นที่นะครับไม่คำนึงถึงพื้นที่ของตัวเองว่า เป็นพื้นที่ลักษณะไหนนะครับ เป็นพื้นที่ลักษณะเอียงหรือ ลักษณะชันหรือว่าเป็นแอ่งกระทะนะครับบางคนบางท่านนะครับ ส่งภาพถ่ายทางอากาศไปให้คนที่ออกแบบนะครับเพราะเขาไม่ได้มาดูพื้นที่เราจริงนะครับควรคำนึงถึงพื้นที่เราก่อน บางคนโทรมานะครับ อขอดูแบบก่อน ขอดูแบบหน่อยได้ไหมผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้รับออกแบบนะครับ ไม่ได้รับออกแบบถ้าจะขุดก็ต้องไปดูพื้นที่จริง ในการออกแบบนะครับ ผมขอเตือนไว้ด้วยนะครับก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ ตอนนี้นะครับก็มี หลายรูปแบบนะครับ มีคนออกแบบ นะครับมีคนออกแบบ ทำ แบบนะครับขายแบบนะครับ ท่านต้องคำนึงถึง จุดประสงค์ของท่านด้วยนะครับ ว่าพื้นที่ของท่านเป็นยังไงนะครับ ในการใช้งานได้จริงบางคนเห็นแต่แบบสวยเอาแบบนี้แหละแบบอย่างนี้แหละพอไปขุดแล้วนะครับ อพอได้หนึ่งยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับโทรมาปรึกษาว่าเอ๊ะทำไมขุดไปแล้วน้ำมันเอียงไปอยู่ข้างเดียว นะครับก็คือขุดตามแบบ ไม่ได้มาดูพื้นที่นะครับ สรุปแล้วนะครับต้องศึกษา เยอะๆนะครับในการ ขุดนะครับอย่างน้อยนะครับ ให้เจ้าของรถเขา นะครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับอย่างน้อยนะครับ ไม่ใช่ดูตามแบบพอ นะครับ คนขับรถเขาก็ขุดตามแบบเขาก็ถูกแล้วนะครับแต่ เราไม่ได้คำนึงถึงจุด ที่ว่าพื้นที่ของเรานะครับมันเป็นพื้นที่เอียงหรือว่าพื้นที่ยังไงนะครับหรือว่า เป็นพื้นที่แอ่งกระทะนะครับถ้าในกรณีพื้นที่เรียบ โอเคนะครับ ต้องคำนึงดูความลึก ความตื้นในการขุดด้วยนะครับถ้าขุดตื้นเกินไปนะครับในการระยะ ใช้งานนะครับ ท่านต้องคิดถึงนะครับ การใช้งานระยะยาวนะครับถ้าขุดตื้นก็เดี๋ยวก็ตื้นเขินนะครับ เดี๋ยวก็ต้องแก้ต้องอะไรนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่โทรมาให้ผมไปแก้นะครับ เพิ่งจะขุดได้ยังไม่ถึงปีนะครับ ให้ผมไปแก้ให้นะครับ ก็โทรมาหลายคนนะครับ ขอเตือน เอฟ ซี หรือ ท่านผู้ชมนะครับ ขอให้คำนึงถึงพื้นที่ของตัวเองนะครับ ว่าพื้นที่เป็นแบบไหน ท่านอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ อย่าเห็นแค่แบบนะครับ อย่าเห็นแค่แบบสวยก็อยากได้นะครับ นี่นะครับ ต้องรู้จริงๆนะครับ ถึงจะ ขุดไปแล้ว ไม่เสียพื้นที่ไม่เสียเวลาในการขุดไม่ เสียเงิน ในการขุดแล้วเสียเวลาในการแก้นะครับอืม อันนี้ผมเอาประสบการณ์จากความรู้สึกของตัวเองและก็ เก็บรวบรวมมาเก็บข้อมูลจาก เอฟ ซี นะครับแล้วก็ ท่านที่เคยโทรมาปรึกษาผมก็เลย เอาโอกาสนี้มานำเสนอให้ท่าน ทุกคนทุกท่านที่ กำลังที่จะหาข้อมูลนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะขุดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่นะครับ น้ำเกือบล้นมาแล้วนะครับ ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวก็ตรงนี้พื้นตรงนี้น่าจะเต็มนะครับ ไม่เกินสองวันน่าจะเต็มตรงนี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชม นะครับ ผลงานของเรานะครับ ให้ทั้งความรู้ให้ทั้ง อะไรคือไม่ปิดบังกันนะครับ ก็จะ นำเสนอมีข้อมูลดีๆอะไรเราก็จะมานำเสนอให้ ท่านได้ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ